ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผม ทางเพจเรานะครับ จะมาจัดชุดพิเศษนะครับผมเป็นชุดหม้อแปลงไร้สายนะครับ ของใหม่เพิ่งเข้านะครับผม ตัวนี้เราจะมาจัดเป็นชุดนะครับผมเป็นชุดพร้อมสักนะครับ ตัวเครื่องจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมพร้อมราคานะ ตัวเครื่องนะครับผม มีโปรตอนนะครับผมมีเพนมินินะครับเครื่อง New Rocket 2 เครื่องฮอก เครื่องโรตารี่นะครับผมทุกเครื่องที่ใช้กับแจ็ค RCA นะครับผม ใช้กับหม้อแปลงตัวนี้นะครับผมหม้อแปลงตัวนี้ เป็นหม้อแปลงนะครับผมหน้าจอ LCD นะครับผมใช้งานยาวได้นาน 2 ชั่วโมงนะครับผม 2-3 ชั่วโมงนะครับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,400 M นะครับ ปรับไฟได้ 4.2 วัตต์ถึง 13.0 วัตต์นะครับ คือเร่งไฟขึ้นลงนะครับ พาร์ทนะครับ ครับผมเราจะมาดูชุดแรกกันเลยนะครับ ชุดแรกจะเป็นชุดโปรตอนนะครับผม ชุดโปรตอน เครื่องโปรตอนนะผมก็เป็นเครื่องนะครับผมที่ท็อปที่สุดในร้านแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ลูกค้าใช้สั่งเยอะแล้วก็ใช้งานดีนะผมไม่มีปัญหา อุปกรณ์ในชุดนะครับผมทุกชุดนะครับผมจะได้อุปกรณ์เหมือนกันนะครับผมยกเว้นชุดโรตารี่นะครับชุดโรตารี่จะมีกระบอกจับให้แล้วก็เปลี่ยนเข็มเป็นเข็มก้านนะครับ คือเบื้องต้นนะครับผม4ชุดนี้นะครับผมจะเป็น อุปกรณ์ทั้งหมดได้เหมือนกันนะครับ เอามา test ดูกันเลยนะครับ กำลังไฟจะแรงเท่าไหร่นะครับผมมันจะดีไหม ครับ เสียบเข้าไปตรงท้ายเครื่องเลยนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับผมสมดุลดีไม่หนักมากนะครับ กดเปิดนะผมมันจะมี ไอเนี้ยครับที่เป็นสัญลักษณ์บอกถ้าทำงานมันก็จะหมุนวนไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ถ้าเราหยุดปุ๊บ ตรงนี้มันจะหยุดนะครับ ง่ายๆเหมือนสัญลักษณ์บอกว่า on หรือ off นะครับ นี่เครื่องทำงานนะครับผม ก็สักเนื้อได้ปกติเลยครับ ครับผมเราไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไปต่อสายไฟบ้านไม่ต้อง ต่อหม้อแปลงนะครับผม แนะนำว่าเอาไว้เดินเส้นหรือว่าถมดำทำเงานะครับภายใน2ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ 2-3 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับผมเป็นเครื่องโปรตอนนะครับผมลองไปส่องหน้าเพจดูนะครับว่าเครื่องตัวนี้ราคาเท่าไหร่หม้อแปลงตัวนี้ขายอยู่ที่990 บาทนะครับ แล้วก็มา combo กันนะครับกับพวกอุปกรณ์อื่นๆนะครับผม สีนะครับผมมี3สีสีแท้ทูเปอร์นะครับจาก USA นะครับผม แล้วก็มีชุด นะครับผมเป็นชุด New Rocket 2 นะครับผมเป็นชุดต่อไปนะครับ ชุด New Rocket 2 นะครับผมใช้งานเหมือนกันนะครับผมเครื่อง paint แต่ว่าคุณภาพนะครับผมเสถียรภาพในการทำงาน จะแตกต่างกันคนละด้านนะครับผมNew Rocket 2 นะครับ ตอนนี้ก็มีไฟแจ้งสถานะตรงตูดเหมือนโปรตอนนะครับ จะเป็นคนละค่ายกันนะ ครับผม เครื่องทำงานปกติครับผม โอเคเลยนะครับ ไฟไม่ตกนะครับผมเสถียรเหมือนหม้อแปลงไฟบ้านเลยนะครับ ครับผมชุด New Rocket 2 นะครับผม ชุดนี้อยู่ที่ราคา 2,690 บาทนะครับ ราคาจะใกล้เคียงกันกับเป็นชุดหม้อแปลงธรรมดานะครับผม ย้ำนะครับผมหม้อแปลงตัวนี้ใช้งานได้ 2-3 ชั่วโมงนะครับผมถ้าหมดแบตต้องชาร์จเพิ่มนะครับ ครับผมชุดนี้อยู่ที่ราคา 2,690 บาทนะครับผมเป็นเครื่อง New Rocket 2 นะครับผม เป็นแพ็กเกจจะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับของ New นะ มีซองใส่ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดต่อไปนะผมเป็นชุด Hawk Thunder นะครับ Hawk Thunder ใช้ได้นะผมเพราะว่าเป็นแจ็ค RCA นะครับ ดู Hawk Thunder นะครับHawk Thunder จะมีข้อแตกต่างจากเครื่อง paint คือว่า Hawk Thunder จะเป็นเข็มเตะแบบโรตารี่นะครับเป็นข้อเหวี่ยงลงแบบตรงนะครับผมไม่ใช่เข็มเตะแบบกระเดื่องแบบเฟียงเหมือน เครื่อง paint นะครับจะเป็น ข้อเหวี่ยงแบบลง stroke แบบโรตารี่ครับ ก็จะดีแตกต่างกันอีกนะครับ ครับผม ครับผม ไฟไม่ตกนะครับผมเสถียรดีมากเลยครับ ปรับไฟนะครับปรับลงได้นะครับผม โอเคครับผม ชุดนี้นะครับผมเป็นชุด Hawk Thunder นะครับผมอยู่ที่ราคา 2,190 บาทนะครับผม ถ้าเปลี่ยนเป็นหม้อแปลงตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นชุดหม้อแปลงธรรมดานะผมชุด โปรโมชั่นธรรมดานะครับผม ชุดที่มี footswitch มีสายแจ็คครบทุกอย่างนะผมอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับแต่ลูกค้านะครับชอบแบบไหนนะครับผมปรึกษาเพจเราได้นะครับพร้อมให้คำแนะนำนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ราคา 2,190 บาทนะครับมาดูชุดต่อไปกันเลยนะครับ ชุดต่อไปเป็นชุด paint mini ครับผม ชุด paint mini นะครับ โอเคครับผม ใช้งานเหมือนกันเลยนะครับเครื่อง paint ทุกประเภทใช้งานเหมือนกันนะครับ ปรับเข็มเหมือนกันนะผมหมุนขวาเข็มสั้นลงนะครับผมซ้ายเข็มยาวขึ้นนะผม ตัวเครื่องตัวนี้มีแยกขายนะผมราคา790 บาทนะครับ หม้อแปลงนะครับผมหม้อแปลงตัวนี้900 บาทนะครับ โอเคเลยนะครับ ไฟเสถียรค่อนข้างดีนะครับผม ครับผมย้ำนะครับผมเครื่องชุด paint นะครับผมทุกชุดนะครับจะได้อุปกรณ์เหมือนกันหมดเลยนะครับจะได้เป็นนี่ครับมีกระดาษลอกลายนะครับผมวิตามิน หนังเทียมนะครับผม จุกใส่สีก็มีนะครับแล้วก็ถาดใส่ จุกใส่สีนะแล้วก็มีเข็มนะครับผม6เล่มนะครับ วาสลีนนะครับผมผ้าพันกระบอกนะครับผมหลักๆมีประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับผมเป็นชุดของเครื่อง paint mini นะครับผม เครื่อง paint mini นะครับ 1,890 บาทนะครับผมราคาเท่ากับชุดปกติเลยนะครับ เท่ากับชุดหม้อแปลงหัวเสือเลยนะครับ ราคานี้นะครับชุดนี้เดี๋ยวแอดมินจะแปะราคาไว้หน้าเพจอีกทีนึงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจชุดไหนก็สอบถามมาทางเพจเราได้นะครับ มาดูชุดต่อไปนะครับผมเป็นชุดโรตารี่นะครับผมชุดนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นเข็มก้านนะครับผมอย่างละ5เล่มนะครับผมพร้อมปลอกนะครับ วิตามินนะครับไอ้วัสลีนนะครับผมผ้าพันกระบอกจะไม่ได้ไปนะครับผมจะมีกระบอกจับมาแทนนะครับ แล้วก็นะครับ เหมือนกันนะครับเสียบตูดเหมือนกันนะครับ ครับผม เครื่องโรตารี่นะครับ ต้องเป็นโรตารี่3ขานะผมมีรูเสียบ RCA ถึงจะใช้ได้นะครับ โอเคครับผม ชัดเจนนะครับผมไฟเสถียรดีมากครับไฟไม่มีตกเลยนะครับ ดูนะครับ ครับผม ชุดนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับผมเป็นชุดสักไร้สายนะผมไม่ต้องต่อไฟบ้านนะผมพกพาง่ายสะดวกรับงานนอกสถานที่ได้สบายนะครับ ครับผมรายละเอียดชุดสักเดี๋ยวแอดมินจะลงไว้หน้าเพจให้นะครับท่านใดสนใจชุดไหนก็ปรึกษาทางเพจเราได้นะครับผมครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมีชุดใหม่มาก็มาแนะนำลูกเพจทุกท่านนะครับ ผมสนใจชุดไหน inbox ทางเพจเราได้นะผมครับผมฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ